ก็วันนี้นะครับผมมีสินค้ามาแนะนำกันอีกแล้วนะครับผมนะ ก็วันนี้นะครับจะเป็นตัวแปลงนะครับผมนะตัวแปลงสายแจ็คนะครับผมนะแปลงจากแจ็คเล็กนะครับผมนะขนาด สามจุดห้า เป็น หกจุดห้า นะครับผมนะก็เจ้าตัวนี้นะครับจะเป็นแบบสเตอริโอนะครับสองขีดนะครับผมนะเอาไว้แบบสำหรับใช้กับพวกหูฟังนะครับผมนะพวกสายอ่า เอ ยู เอ็กซ์ ต่างๆนะครับผมนะ นี่เลยนะครับก็จะเป็นแปลงจาก แจ็คเล็กเป็นแจ็คใหญ่นะครับผมนะนี่เลยนะครับจะเป็นแจ็คเล็กแบบนี้นะครับสองขีดแบบนี้นะครับสามารถเสียบแปลงเป็นหัวใหญ่ได้เลยนะครับผมนะก็จะใช้กับพวกหูฟังนะครับผมนะอย่างเช่น ตู้แอมบางรุ่นนะครับผมนะอย่างอ่านี่ครับจะเป็นช่อง phone แบบนี้จะเป็นช่องใหญ่นะครับผมนะแล้วหูฟังนะครับผมนะเป็นแจ็คเล็กแบบนี้นะครับผมนะก็สามารถใช้เจ้านี่นะครับผมนะเสียบปุ๊บแล้วก็สามารถเสียบเข้าที่รูที่รูนี้ได้เลยนะครับผมนะนี่เลยง่ายๆนะครับผมนะก็เจ้าหัวแปลงตัวนี้นะครับผมแล้วก็จะอยู่ที่ราคาตัวละห้าสิบบาทนะครับผมนะก็ท่านไหนสนใจนะครับผมนะหัวแปลงแจ็คนะครับผมนะขนาด หกจุดห้า แบบนี้ไว้ใช้กันนะครับผมนะก็ติดต่อ inbox มาที่ร้านได้นะครับผมนะหรืออยากจะมาลองดูสินค้าด้วยตนเองที่ร้านก็เชิญมาได้เลยนะครับผมนะ โอเคนะครับผมก็ต้องขอฝากร้านNumusicไว้ด้วยครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับผม